สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาแกะกล่องพัสดุอันนี้คือเป็นกล่องนะคะที่เป็นกล่องที่ส่งไปให้น้องที่น้องนะคะ ก็คือเป็นน้องข้างบ้านนะคะ ก็คืออันนี้เป็นของที่เราเอาให้น้องแต่ทำไมมัน คือไม่ได้ส่งไปรษณีย์ค่ะ ก็คือใส่กล่องแบบนี้แล้วก็ยื่นให้ แล้วทำไมมันกลับมาที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาแกะดูว่าน้องเขาเอาอะไรมาให้หรือว่าคืนของอันเดิมนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เนาะคืออันนี้เราแพ็คให้น้องน้องข้างบ้านหมดเลยนะคะ เขาชนะกิจกรรมแล้วก็เลยไม่ต้องไปเสียเงินซื้อใหม่เนาะโอเคอันก็จะเป็น กล่องนะคะ ใส่กรรไกรเยอะแยะมากมายข้างในก็จะเป็นคัตเตอร์อะไรประมาณนี้ มันใช้กรรไกรดีกว่าเนาะ ก็เดี๋ยวมาตัดกันเลยถ้าไม่ขาดต้องขยงขยง อันนี้พูดจริงๆนะคะ จากน้องนพการสุ่มสุขนะคะ ขอตัดแป๊บหนึ่งคือพัสดุพักนี้มาเยอะมากเลย เพราะว่า เราเทรดบ้างนะคะ ก็คือเป็นแบบเทรดในห้อง เพราะว่ายังไม่ได้ติดต่อเลยนะคะ ว่าเทรดอะไรยังไง เราก็ยังไม่รู้แบบตื่นเต้นมาก เดี๋ยวเรามาแกะด้วยกัน โอเค เดิน <gasps> อะไรเอ่ย อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรจ๊ะ งงๆนิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูแต่ละชิ้นกันเลย ก็ เฮ้ย อันนี้อยากเล่น เป็นภูเขาไฟระเบิดใช่ปะ เฮ้ย เดี๋ยวอลังการมาก เดี๋ยวมีโน้ตให้ด้วย เดี๋ยวเอาออกมาแต่ละอย่าง เดี๋ยวอ่านโน้ตกันก่อนนะคะ โน้ต นี่คือโน้ตนะคะ อะไรเอ่ย ค่ะ ให้สวัสดีของอาจมีนิด แต่เราให้ด้วยใจ หนูติดตามพี่มานาน และหนูชอบพี่มากลายมืออาจไม่สวย โอเค สวยมาก ถ้าไม่สวยเราจะอ่านไม่ออกนะคะ นี่เนาะ น่ารักมากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู อุ้ยอย่าเพิ่งแกะจ้ะน้องเราแกะเล่นแล้ว โอเค อันนี้จะเป็นอะไรเอ่ย
ช็อกโกแลต
ไม่ใช่มั้ง เป็นไข่อะไรสักอย่างนะคะ เดี๋ยวค่อยแกะ แล้วก็มีสลามให้1กระปุกเนาะ เฮ้ย อันนี้อยากเล่นอ่ะ เป็นภูเขาไฟระเบิด น่าจะเป็นไอตัวนี้แหละค่ะ ไอตัวเนี้ย น่าจะอยู่ในถุง แล้วก็ไอผงๆนี้มันน่าจะอยู่ด้วย แล้วเราไม่รู้วิธีเล่นแล้วจะเล่น อ๋อ วิธีเล่นข้างหลัง เดี๋ยวค่อยมาเล่นด้วยกันนะคะ โอเค แล้วก็มี ยางมัดผมนะคะ แล้วก็เป็นหัวใจ ขอบคุณมากเลยค่ะ อันนี้ขนม เดี๋ยวค่อยกินเนาะ เดี๋ยวพี่จะอันนี้อยู่ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสลามกันก่อนว่าจะเล่นดี เฮ้ย เนื้อแบบนุ่มนิ่มมาก มืดไปนิดนึงนะคะ ขนาดเปิดไฟแล้วนะเนี่ย เอ้ยขอโทษโดน
หอมด้วย
หอมยาสระผม
กินนี่ก่อนนะ
เดี๋ยว ค่ะ ทำไมมันไม่ค่อยโฟกัสเลยอ่ะ โอเคสลามเนื้อดีมาก เดี๋ยวเรามาดูไอตัวช็อกโกแลตนี้กันเนาะ เดี๋ยวค่อยแยกเป็นคลิปหน้าแล้วก็เดี๋ยวจะเล่นอันนี้ด้วยเนาะเดี๋ยวแยกเป็นคลิปหน้าโอเคนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย